BOY LONDON เป็นแบรนด์แรก ๆ ที่เปิดรับกับยูนิเซ็กซ์คนทุกคนสามารถมาใส่เสื้อรูปแบบอะไรก็ได้ แค่ตัวเองต้องการและชอบ บอยอะครับเราก็จะเน้นตัวสีดำทองเป็นเป็น metallic ให้มันรู้สึกว่าเวลาไปเที่ยวกลางคืนมันจะได้มีอะไรวิ้งๆออกมาเป็นเหมือนสไตล์พังครับ จริง ๆ แบบพวกนี้ครับเป็นแบบที่ขายดีมากๆ มันขายดีมาตั้งแต่ปี เจ็ดสิบ เป็นครั้งแรกที่เขามาใช้พวกนกอินทรีกับตัว BOY ครับ ถ้าใครไปอังกฤษยุคนั้น ถ้าไปเที่ยวพวกไนท์คลับหรืออะไรพวกนี้ครับ จะเห็นคนใส่เสื้อแบรนด์เนี่ยเยอะมากๆ แล้วแบรนด์นี้ก็ได้รับความนิยมเหมือนเป็น iconic หนึ่งของเมืองลอนดอนเลยครับ BOY LONDON ที่จะได้เดินในงาน BIFW สองพันยี่สิบสองอะครับ ตั้งแต่หลังโควิด อันนี้เป็นงานแรกของเราเลยครับ ก็ตื่นเต้นกันมาก ๆ ในคอนเซปต์อะครับ เราจะย้อนกลับไปตั้งแต่ปี เจ็ดสิบ ที่สตีเฟนลานอฟอะครับเขาออกแบบเสื้อผ้าเพื่อสำหรับทุกคนที่อยาก enjoy ในการแต่งตัวและอยากออกจากบ้าน มันจะไม่มีเพศไม่มีอะไร คืออยากให้ทุกคนมา enjoy กับในงานนะครับ